โรตีกรอบหมูหยอง จะมีรสชาติหวานมันไม่เผ็ดกรอบนานเคี้ยวเพลิน โรตีกรอบหน้าหมูหยองขนาด สองร้อย กรัม ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อโรตีกรอบหน้าหมูหยองขนาด สองร้อย กรัม สาม กล่องในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
เปิดคำให้การหญิงสาวผู้อยู่ในเหตุการณ์ถล่มโรงพยาบาลตอกย้ำยูเครนหลอกชาวโลกพิรุธเพียบ หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมค่ะ สื่อทั่วโลกโดยเฉพาะในตะวันตกได้รายงานอย่างพร้อมเพรียงตรงกันว่าเกิดเหตุโรงพยาบาลเด็กและสูติกรรมแห่งหนึ่งในเมืองมาริอุปอล เมืองท่ายูเครนทางตะวันออกเฉียงใต้ ถูกถล่มด้วยการโจมตีทางอากาศทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สิบเจ็ด ราย โดยทางการยูเครนรายงานว่าเป็นฝีมือที่โหดร้ายและไม่เลือกปฏิบัติของรัสเซียซึ่งทางด้านของวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนได้ออกมาเคลื่อนไหวกับข่าวนี้อีกด้วยว่ามีเด็กติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของโรงพยาบาลแห่งนี้ด้วย แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัด ขณะเดียวกันสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ระบุตัวเลขพลเรือนยูเครนเสียชีวิตจากการสู้รบล่าสุดว่ามีกว่า สี่ร้อย คน และสถานการณ์วิกฤตมนุษยธรรมในยูเครนยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ ด้านสำนักงานสิทธิมนุษยชน ยู เอ็น ระบุเพิ่มเติมว่าในจำนวนพลเรือนยูเครนที่เสียชีวิตดังกล่าว ยี่สิบเจ็ด คนเป็นเด็ก เพื่อตอกย้ำข่าวดังกล่าวถึงความโหดร้ายที่รัสเซียทำต่อยูเครน จนคนส่วนใหญ่เริ่มออกมาเคลื่อนไหวและโจมตีรัสเซีย แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ได้มีอีกกระแสที่ไม่ได้ถูกการเปิดเผยในสื่อต่างๆทั่วไป นั่นคือคำให้การจากนางมาเรนาซึ่งเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์ และเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น โดยทางด้านของ The Fall of an Empire ได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์เมื่อวันที่ สาม เมษายน โดยก็มีรายละเอียดว่า คำให้การจากนางมาเรนาใครที่ติดตามข่าวสงครามรัสเซียยูเครนน่าจะเคยเห็นเธอจากเหตุการณ์โรงพยาบาลแม่และเด็กมาริอุปอลที่โดนถล่มในช่วงแรกๆที่สื่อตะวันตกนำเสนอข่าวแทบทุกสำนัก นี่เป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ของเธอซึ่งเธอยืนยันว่า หนึ่ง กองทัพยูเครนเข้ายึดโรงพยาบาลคลอดบุตรมาริอุปอล สอง พวกเขาไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆเลย แถมยังเอาอาหารไปด้วย สาม ไม่มีการโจมตีทางอากาศ สี่ ช่างกล้องอยู่ในสถานที่เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ขณะเกิดการระเบิดสองครั้ง ซึ่งแปลกที่ตากล้องมาถึงก่อนระเบิดหรือรู้ว่าจะระเบิดที่ไหน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นขนมสูตรโบราณฮะนั่นก็คือกายศาสตร์นั่นเองครับ อันนี้ครับคือกายศาสตร์ขนาด สองร้อย กรัมนะฮะเป็นขนมกายศาสตร์สูตรโบราณครับคุณผู้ชมครับ ใช้ข้าวพองใหม่ ๆ เลยนะฮะกวนกับน้ำกะทิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปด้วยนะฮะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วใหม่ๆจากเตานะครับตามด้วยงาคั่วหอมนะฮะรับประกันเลยนะครับเนื้อนิ่มไม่แข็งทานง่ายแน่นอนนะฮะทำสดใหม่แน่นอนนะครับหอมๆเลยไม่มีค้างสต็อกอย่างแน่นอนแหละครับกระยาศาสตร์ขนาดสองร้อยกรัมครับในราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ครับซื้อสี่ห่อในราคาเพียงสามร้อยเก้าสิบหกบาทเท่านั้นนะฮะแถมส่งฟรีไปด้วยเลยล่ะครับ